เดือนสี่ เดือนสี่ เดือนสี่มปลายปีหนึ่ง โอตาคุตัวคนเดียวที่ฝันจะเป็นนักวาดการ์ตูนอย่างผม กลับมีนักเลงสาวมปลายสุดน่ากลัว มานั่งอยู่ข้างๆ ครับ ฮา ฮา ฮายาชิครับ อะ เกะ หา พวกนั้นเหรอ พวก พวกเนี่ย พวกเนี่ย หรือว่าจะหมายถึงเพื่อน เอ๋ นี่มันภาษาในการ์ตูนนักเลงงั้นหรือไงอะฮายาชิ อิซึกิ ครับ อะ เอ๋ เอ๊ะ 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 เรียกกันแบบความสัมพันธ์ เรียกกันแบบความสัมพันธ์ใกล้ชิดเกินไปแล้วนะ เรียกกันแบบความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากเกินไปแล้ว อะ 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 อาอายากะซัง อะ อะ อา อายากะซัง อะ งะ เงอ ขอ ขอเรียก ขอเรียกลงท้ายว่าซังด้วยเถอะนะครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของผมเลย ที่ได้เรียกชื่อของเด็กผู้หญิงนะ จุดอ่อนของสาวนักเลงมปลาย จุดอ่อนของสาวนักเลงมปลาย จุดอ่อนของสาวนักเลงมปลายปี จุดอ่อนของสาวนักเลงมปลายที่นั่งข้างๆ ข้อที่สอง การที่เธอถูกมองว่าเป็นเด็กผู้หญิง